โอ้เห็นข่าวนี้แล้วก็โอ้โหคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวจะไปอุดหนุนกองสลากพลัสอะไรกันแบบโอ้โหเยอะแยะหมดเลยนะครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่างานนี้เป็นเรื่องของใจมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้สื่อข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาในเรื่องของการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด AFF ซึ่งได้บทสรุปแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าสวรรค์มาโปรดแล้วก็กองสลากพลัสมาโปรดจริงๆครับเป็นพระเอกขี่ม้าขาวจริงๆเลยครับงานนี้นะครับสำหรับเสี่ยน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธ์นะครับ ซี อี โอ กองสลากพลัสก็ได้พูดคุยกับทางเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ได้ซื้อนะครับลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด AFF มาถ่ายให้แฟนบอลไทยได้ชมฟรีทั่วประเทศตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ผมเห็นแล้วก็ใจฟูนะครับแฟนฟุตบอลเห็นแล้วก็โอ้โหชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งทางเสี่ยน็อตเองนี่ก็โอ้โหแม่ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกตัวจริงเลยนะครับโดยมาประกาศผ่านทางเพจของกองสลากพลัสนะครับโดยทางเสี่ยน็อตเนี่ยเขาบอกว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เชียร์แต่ประเทศอื่นนะครับอดตาหลับขับตานอนนะครับดูประเทศอื่นเชียร์แต่ประเทศอื่นในฟุตบอลโลกนะครับแต่ทำไมฟุตบอลทีมชาติตัวเองเนี่ยหรือในบ้านตัวเองเนี่ยทำไมเราต้องไปดูในลิงก์เถื่อนหรือว่าช่องทางธรรมชาตินะครับวันนั้นตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นข่าวว่าบรูไนแพ้เราไปศูนย์ต่อห้าก็เลยไปเช็คข่าวว่าถ่ายช่องไหนนะครับก็ไม่มีเจ้าไหนได้ถ่ายจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเสียดายนะครับทีนี้เนี่ยจากนั้นเองก็มันเป็นกระแสข่าวขึ้นมาก็เลยได้ไปติดต่อกับกกทหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกช่วยให้เจรจาให้หน่อยได้ไหมนะครับซึ่งก็ถ้าถามว่าค่าลิขสิทธิ์บอลไทยที่ซื้อมาคราวนี้เนี่ยราคาที่เขาประกาศไว้ก่อนอันนี้ก็คือหกสิบเจ็ดล้านนะครับก็ซื้อยกแพ็คเลยนะครับแต่ว่ามันจะแต่ว่ามันจะเสียเปรียบตรงที่หายไปหนึ่งคู่ก็คือเกมที่ชนะบรูไนนะครับก็ถือว่าได้ราคาสมเหตุสมผลอยู่นะครับซึ่งก็โอ้โหแฟนบอลโอ้เห็นข่าวนี้แล้วก็โอ้โหคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวจะไปอุดหนุนกองสลากพลัสอะไรกันแบบโอ้โหเยอะแยะหมดเลยนะครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่างานนี้เป็นเรื่องของใจมากๆเลยนะครับเสี่ยน็อตเนี่ยเข้ามาได้เป็นพระเอกนะครับโอ้โหมาซื้อลิขสิทธิ์ที่ราคาเนี่ยทางเจ้าของลิขสิทธิ์เองก็ไม่ลดราคาเลยนะครับก็ขายหกสิบเจ็ดล้านบาทก็เอาราคาโดยประมาณนี้เลยซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะมีลดหลั่นอะไรลงมาหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีข่าวตามมาทีหลังนะครับโดยจะถ่ายทอดสดกันที่ เอ็ม คอท ช่องสามสิบนะครับหรือว่าช่องเก้านั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาของแฟนฟุตบอลเลยนั่นก็คือรับชมได้เฉพาะกล่องทีวีดิจิตอลนะครับจานดาวเทียมแล้วก็หนวดกุ้งเท่านั้นนะ ส่วนกล่องที่เสียเงินเช่น True เอ เอส จะไม่สามารถรับชมได้นะครับก็จอดำกันเหมือนเดิมเหมือนบอลโลกเลยนะครับนั่นคือเงื่อนไขที่ทางเจ้าของลิขสิทธิ์เขาให้มาเท่ากับว่าอาจจะ ไม่แตะที่หกสิบเจ็ดล้านก็เป็นได้นะครับอาจจะไม่ถึงห้าสิบล้านด้วยซ้ำนะครับคราวนี้แต่ว่าก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับที่เราเองก็โอ้โหเป็นเรื่องดราม่าแล้วก็พูดถึงกันเยอะเลยนะครับว่าไอ้ฟุตบอลอาเซียนเนี่ยทั้งที่เป็นรายการระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่เตะแต่ทำไมไม่มีช่องไหนถ่ายทอดสดก็ปรากฏว่าเคลียร์เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะได้ดูบอลฟรีกันทั้งประเทศแล้วนะฮะแต่ว่าก็อาจจะต้องไปดูที่กล่องดิจิตอลแล้วก็จานดาวเทียมหรือว่าหนวดกุ้งเอานะครับถือว่าก็เป็นข่าวดีแล้วกันนะนะครับถือว่า <laughs> ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาผมเองก็เห็นดราม่าเรื่องนี้เยอะเลยนะครับทำให้ทุกอย่างมันมาแย่งซีนในเรื่องของผลการแข่งขันไปหมดเลยสำหรับในเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับที่เราเองก็ไม่ต้องไปรับชมทางช่องทางธรรมชาติแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับผมก็ได้ไปเช็คเรื่องความเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับตั๋วเข้าชมนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับในเกมที่ทีมชาติไทยจะดวลกับฟิลิปปินส์ในวันจันทร์นี้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผมไปเช็คมานะครับยังไม่เต็มเลยสักโซนนะครับเออก็กลับมาจุดนี้อีกแล้วครับบอลไทยนะฮะเนี่ยผมเองเอาหลักฐานมายืนยันด้วยเลยนะครับตามภาพนี้เลยนะครับแฟนก็บ่นๆเข้ามาในคอมเมนต์ในช่องของผมนะครับผมเองก็ได้อ่านหมดนะฮะว่าราคาตั๋วมันค่อนข้างจะแพงมากเลยนะครับสตาร์ทอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็คือหลังโกนะครับที่ผมเคยได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้า main stand ก็หกร้อยครับแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับยิ่งทีมเยือนนี่ทะลุไปถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะครับบอกได้เลยว่าเห็นใจนะครับเอาเป็นว่าจะไปดูบอลไทยแมตช์หนึ่งเนี่ยโอ้โหมีโอกาสใช้เงินเกินห้าร้อยบาทก็เป็นไปได้นะครับไหนจะสนามไกลอีกเศรษฐกิจแบบนี้อีกนะครับกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทเนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับก็ถือว่าเห็นใจจริงๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝ่ายจัดเนี่ยได้ทำวิจัยหรือว่าคิดคำนวณก่อนตั้งราคาหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยผม มองว่าเอามาลดแลกแจกแถมหน่อยก็ได้ไหมนะครับถ้าขืนเป็นอย่างนี้ผมว่าอาจจะต้องรอถึงรอบชิงถึงจะเต็มก็เป็นไปได้นะครับก็อาจจะต้องรับกับบรรยากาศที่โหรงเหรงเป็นอย่างนี้ต่อไปแน่ๆเลยนะครับในรอบแรกๆตรงนี้นะครับเพราะว่าราคาค่าตั๋วมันพุ่งไปสูงมากๆเลยนะครับก็นั่นคือปัญหานะครับที่แฟนฟุตบอลบ่นมาในคอมเมนต์ผมก็ได้อ่านดูแล้วก็รับทราบแล้วก็มาทำคลิปเขาเรียกว่ากระทุ้งอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้ฝ่ายจัดหรือว่าคนในสมาคมมาเห็นในเรื่องนี้ว่ามันมีเสียงสะท้อนมาเรื่องอย่างนี้จริงๆนะครับว่าราคาค่าตั๋วมันอาจจะแพงไปหรือเปล่าอาจจะมีเงื่อนไขอื่นๆโปรโมชั่นอื่นๆไหมนะครับเพื่อที่จะเรียกแฟนบอลเข้ามาชมเกมที่สนามซึ่งผมว่ามันจะทำให้อรรถรสในการดูฟุตบอลมันจะดีมากกว่าแล้วก็สร้างกระแสได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้ให้คิดนะครับ <laughs> อ่ะนั่นคือเนื้อหาที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องหมูเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ